สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้น้องนาเดียอยู่ที่วัดล้านหอยนะคะ อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะอำเภอนาดีและก็ตำบลสัมพันตาค่ะ
ไม่ไกลจากบ้านหนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราขออนุญาตแพนกล้องให้ดูบริเวณวัดนะคะ
วันนี้อากาศดีด้วยนะคะ
เป็นวัดชื่อว่าวัดล้านหอยนะคะ ทำไมถึงชื่อว่าวัดล้านหอยคะน้องนาเดีย
เพราะว่าวันนี้นะคะก็จะ
สร้างมาจาก
เปลือกหอยค่ะ
เปลือกหอย โบสถ์ก็เป็นเปลือกหอยนะคะทุกคน ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะคะ บริเวณวัดก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้น้องนาเดียก็ไหว้ไหว้พระมาแล้วนะคะ เกือบทุกจุดแล้ว
เลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นเปลือกหอยทั้งหมดเลยค่ะ
ทำมาจากเปลือกหอยหมดเลยใช่ไหมคะลูก ขออนุญาตนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เห็นไหมคะทุกคนแบบว่า เกล็ดของ
พพญานาค
พญานาคนะคะ เป็นเกล็ดของพญานาคซึ่งเป็นเปลือกหอยทั้งหมดเลย ก็จะเป็นหอยหลากชนิดเลยนะคะ ทุกคนใช่ไหมคะน้องค่ะทุกคนคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แบบ
หอยทุกคน
เป็นรายละเอียดที่ใช้หอย ฝาหอยเล็กๆนะคะ นี่อีกนะคะ เป็น เป็นพระพุทธรูปใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
สร้างจากเปลือกหอยใช่ไหมคะน้องนาเดียเข้าไปดูใกล้ๆสิลูก
ใช่ มีคนอันนี้คือเปลือกหอยหมดเลยนะคะ
อืม เพื่อนๆคนไหนที่มีทริปวันหยุดนะคะ อยากจะมาไหว้พระนะคะ มาทำบุญเสริมบารมีกันนะคะ ก็ที่นี่เป็นจังหวัดปราจีนบุรี อำเภอ นาดี ตำบลสัมพันตา เข้ามาไม่ลึกนะคะ ทุกคนจับ จี พี เอส มาได้เลย
ใช่
ตรงนี้จะเป็นทางที่จะผ่านขึ้นไปเส้นโคราชนะคะทุกคนมาไม่ยาก
อันนี้มี หอยทากด้วยค่ะเป็นรูปหอยทากนะคะ แล้วก็รูปปู
โอ้
แล้วก็รูปปลาค่ะ
เดี๋ยวแม่ขอ โอ้ นี่ค่ะ ทุกคนดูใกล้ๆเลย นี่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าโบสถ์นะคะ เป็นเปลือกหอยหมดเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในโบสถ์กันนะคะลูก
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องเดียจะไปตีระฆังด้วยค่ะ มาค่ะทุกคน ทุกคนคะนี่เปลือกหอยทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มี
อันนี้จะเป็นเสา
นี่
เสาโบสถ์นะคะ อันนี้จะเป็นในโบสถ์นะคะ ทุกคนดูเลยค่ะ วิจิตรงดงามมากๆ นี่แหละค่ะ Amazing Thailand ของเรานะคะ วันนี้น้องนาเดียก็จะพาทัวร์นะคะ วัดที่นี่กันนะคะ
นี่นะคะทุกคน
อือหือ อันนี้อะไรคะ อ๋อ จะเป็นของโบราณนะคะ ทุกคนที่ทางวัดท่านได้เก็บสะสมไว้ในตู้นะคะ ก็จะเป็นถ้วยเก่า ถ้วยกระเบื้องอะไรแบบนี้นะคะ
หอย
เปลือกหอยใหญ่ๆ ทุกคน Amazing จริงๆค่ะ นี่แหละค่ะ ไทยแลนด์ของเรานะคะ
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำบุญกันนะคะ
ตรงนี้เป็นตู้ทำบุญใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาทำบุญกันดีกว่าค่ะ
ก็จะปรับแสงได้
เรามาดูหอยหลากหลายชนิดกันค่ะทุกคน อันนี้น้องนาเดียไม่ทราบชื่อเลยนะคะ เพราะว่าเยอะมากค่ะ
ทางวัดได้เก็บสะสมไว้นะคะทุกคน เพราะว่าที่นี่ชื่อว่าวัดล้านหอยเพราะล้านหอยนะคะ
ข้างล่างมีอะไรด้วยนะคะเนี่ย
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นปะการังนะลูก
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะ
ถ้าใครผ่านมานะคะ หรือว่าวันหยุดก็สามารถมาไหว้พระที่นี่เลยได้เลยนะคะ ที่วัดล้านหอยค่ะ
สวยงามมากๆเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ มีหอยทุกวันเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะออกไป
ไปตีระฆังด้วยนะคะ
ด้านนอกกันนะคะ ไปตีระฆังแล้วก็ไปทางศาลาด้านนู้นกันนะคะ ยังมีจุดให้ชมอีกเยอะมากๆเลยนะคะ มีจุดให้เราไปทำบุญอีกหลายจุดเลยใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค